สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เรามาอยู่กับ เกม Roblox แบบ คณิตศาสตร์ Tower นะคะถ้าตอบถูกนะคะ เราก็จะได้ บล็อกเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้โดนลาวาเผานะคะ แต่ถ้าเราตอบผิดแล้วก็ จะไม่ได้เพิ่มบล็อกแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนลาวาเผานะฮะ ตอนนี้เกมสตาร์ทแล้วครับทุกคนมา เลือกด่านกัน ผมเอา easy ก่อนเราต้องมาลอง easy กัน ใช่ครับมาทุกคนเกมนี้จะเป็นเกมแนวบวกเลขคณิตศาสตร์นะฮะ
เราไปเรียน
แล้วก็เป็นพวกร้อยละพวก จุดอะไรอย่างงี้ของผมสีฟ้าตรงนู้น ทุกคนมาเริ่มแล้ว
ห้ามดู
13 ทำไมพ่อตอบ11พ่อแพ้เลยนะน่ะ หยอก ยังครับยัง ตอนนี้พี่สูงที่สุดแล้วฮะทุกคนมาตอนนี้เราสูงที่สุดพ่อเราจะรอด <laughs> พ่อเรารอดแล้วทุกคนจะเกือบไม่รอดแล้วนะ5 4 1
13บล็อกเลยเพราะ
ใช่ มาทุกคน
บล็อก
13ครับนี่มันจะนี่เป็นตัวเลขอย่างนี้นะฮะแล้วก็ให้เราตอบข้างล่างนี้นะฮะ ถ้าเล่นในความสามารถกดเลข1เลข2เลข3เลข4หรือเอาเมาส์ชี้ได้นะคะถ้าเล่นโทรศัพท์เอาหรือแท็บเล็ตหรือ iPad เอานิ้วแตะเลย เอานิ้วแตะไปเลย9 ลบ 9เท่ากับ0ทุกคนผมได้13บวก
เอาข้อที่หนึ่ง
ไม่ฮะพ่อดูดีๆยังมีคนอยู่ล่างกว่าพ่ออีกนะ เขาจะแพ้แล้วเขาตอบไม่ทันหรือว่าเขา AFK ไม่รู้นะคะทุกคน
ไม่มีใน
นี่ทุกคน ผมรวดเร็วแล้ว เขามีคนตุยแล้วฮะนะทุกคน ลาวาเพิ่ม6บล็อกในรอบนี้2 7เท่ากับ9ตอบช้ากว่าเพื่อนเขา มองหาเลข9อยู่ทุกคนแบบกันผมตอบช้ามองหาเลข9อยู่
ไม่เขาไม่ได้เรียน
<laughs> โอ้ทุกคน มา10บวก2เท่ากับ12
มีนำโด่ง
ที่รู้สึกมันจะเท่ากันกับ คนข้างๆนะหรือคนข้างๆสูงกว่า นี่ทุกคนอันนี้คือตัดที่แล้ว อันนี้พ่อเราชนะไปนะ1บวก8เท่ากับ9ผมได้เพิ่ม10บล็อกนะฮะ นี่ทุกคนตอนนี้พ่อเราอยู่ <laughs> อยู่สุดท้ายเลยนะ <laughs> พ่อผมอยู่สุดท้ายเลย <laughs> พ่อผมตอบได้ที่3ผมตอบได้ที่1นะฮะทุกคน4 3 7เนี่ยทุกคนเราต้องเร็วแบบนี้นะฮะ ถ้าไม่เร็วเราจะแพ้เขานะฮะ เอ้ยทุกคนคนตรงนี้หายไปไหนอะ เขาน่าจะออกแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาเพิ่มถึง10บล็อกเลยนะคะ9ลบ10ลบ9ผมเกือบพูด9ลบ10
ไม่ได้มาเข้าบล็อก
พี่ได้มากี่บล็อกไม่รู้ ทุกคนดูดีผมตอบ 1.1 วิอะ ที่2กับที่3ตอบเท่ากันนะคะเพราะผมกับ คนที่อยู่ข้างๆเรา ทุกคนผมเพิ่ม9บล็อกนะคะ
ไม่เร็วกว่ากัน
<laughs> พี่ก็ไม่รู้สิ เอ้า
เร็วกว่าพ่ออีก
1.2 วิ
โคตรไว
ทุกคนผมมือเร็วมากจังหวะนี้ อันนี้คือ 1.8 ปัดขึ้นเป็น2 ผมดูไม่ทัน อันนี้พ่อผมเร็วกว่านะทุกคน ผมตอบ 3.3 วิ นี่คือคนที่ผิดนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าถ้าไม่ตอบก็จะไม่ขึ้นตัวเลขเลยเลยจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นี่ทุกคน9ลบ8เท่ากับ1เราจะ ชนะไหม คิดว่าผมจะชนะหรือไม่
เราไปแต่มาไม่ถึง
ต้องรอดูกันนะฮะทุกคน โอ้ พอรอดไหมนะฮะ <laughs> ตอนนี้พ่อผมแล้วพ่อผมได้เยอะแล้วนะ ใกล้ผมแล้ว
บล็อก
เพิ่ม9บล็อกทุกคนหรือเปล่าฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับ มาทุกคนมาดูข้างดู อันนี้เจมนะฮะ วิ่งเก็บได้แล้วก็ถ้าตอบถูกก็จะได้บวก5เจมนะครับทุกคน นี่เป็นบวกเพิ่มนะฮะ อันนี้4ครับ อันนี้เป็นบวกเพิ่มนะฮะ อันนี้10บล็อก อันนี้อะไร อ๋อ พวกนี้นะ บวกไป นี่เป็นเจ็ตอันนี้ <laughs> shop setting อันนี้รีวิวนะฮะ มาทุกคนเอาเลย8 4 10 26มาทุกคนผมขอปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่ง เพิ่มจะปิดเสียงเกม ทุกคนดูลาวา ลาวาใกล้มาก ทุกคน ลาวาใกล้มาก ทุกคน ลาวาใกล้มาก
กิน
3 6 18 ฮู้
โอ้ยยังไม่ทันดีเลยอ่ะ
<chuckles> ผมสูงสุดนะทุกคนตอนนี้ สูงแบบสูงมาก ผมได้ที่หนึ่งหรือเปล่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
สองคนก็สาม
6 5 30
คุย
<chuckles> นี่ทุกคนเหลือ3คนแล้วผมสูงตามมาด้วยพ่อผมแล้วก็ตามมาด้วย นั่นน่ะ ไอพีอินด้า แอดมินแบบบอกฟุตบอลนี่ <chuckles> ตัวปลอมนะทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะ ทุกคนมาดู เราจะรอดหรือไม่ ตอนนี้มีคนเข้ามาในแมปเพิ่มนะ
ว้าว สูงมากเลยถ้าต่อไปต่อไม่ถูก21
9 12 21
โอ้เหลือสองคนนั่นเอง
เหลือ3ครับ
ตามเรามา
แต่คนนั้นน่าจะใกล้จะไม่รอดแล้วครับพ่อ พ่อก็ใกล้แล้วนะ ดูสิ <chuckles> พ่อก็ใกล้แล้วนะ <chuckles> ทุกคนดูสิว่าผมก็ใกล้แล้วนะ14
หกเองบล็อกขึ้นเท่าไหร่
<chuckles> มาทุกคนมีท่านี้ด้วย
บล็อกแซงแล้วอ่ะ
<chuckles>
เออไม่จบ
เย้ทุกคนผมวินผมชนะ เย้ ไฟ
กัน
มาทุกคนมาปิดคลิปกันเถอะ ปิดตรงนี้ครับ ก็วันนี้พวกเราได้ไปคนละ1วินนะครับก็วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ